สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุทัยวรรณ มูลพรหมศร เป็นประธานชมรมพลเมืองผู้สูงอายุรักศิลปะวัฒนธรรม ก็ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ชุมชนดินแดง เป็นจิตอาสาให้กับผู้สูงอายุที่ต้องการเรียนนาฏศิลป์ แล้วก็มีโอกาสได้แสดงออกตามเวทีต่างๆ ซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยส่วนมากว่าจะถูกมองข้ามไปว่าไม่มีความสามารถนะคะ แต่จริงๆแล้วผู้สูงอายุเราเนี่ยความสามารถเยอะแยะ แต่โอกาสที่จะไปแสดงตามงานต่างๆ ไม่ค่อยมีใครเห็นความสำคัญนะตรงนี้ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราได้ฝึกฝนกันมา ซึ่งถือว่าทางชุมชนดินแดงเนี่ยให้การเอื้อเฟื้อโดยการเคหะแห่งชาติให้สถานที่ในการฝึกและในการก่อตั้งชมรมด้วย แล้วก็ตอนนี้จากการที่เราขยันฝึกซ้อมกัน แล้วก็โชว์ฝีมือไปแสดงตามงานต่างๆเนี่ยทำให้ผู้ที่จัดงานก็ติดต่อเข้ามาอย่างมากมายเลยค่ะ แทบจะทุกเดือนปีหนึ่งเนี่ยรับประมาณเกือบ 20 เวทีที่ทำให้ผู้สูงอายุของชมรมเราได้ไปแสดงออกความสามารถ เป็นแม่บ้านแล้วก็มีอาชีพเสริมก็คือขายตรงพวกนี้เมื่อก่อนนี้ก็บูมมาก แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ แล้วก็ทำออนไลน์ทางเพจด้วย ขายของทางเพจด้วยค่ะ เห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะ อายุด้วยกันอายุประมาณเดียวกันแบบเนี้ยคือเขาไม่มีโอกาสที่จะสนุกสนานหรือว่าแต่งตัวสวยๆ หรือว่าออกไปสู่สังคมภายนอกเหมือนเรา ซึ่งเขาก็มาติดต่อมาถามเราว่าไม่อายเหรอที่กล้าแต่งตัวแบบนี้หรืออะไรแบบนี้เราบอกว่าเราซ้อมแล้วเราอยากมีเวทีแสดงออกเราซ้อมเยอะและเราก็เอาผลงานจากการอัดวิดีโอเนี่ยค่ะ ไปให้พวกผู้ใหญ่ที่ออกงานแล้วก็บอกว่าให้ช่วยสนับสนุนผู้สูงอายุหน่อยนะคะ ผู้สูงอายุเนี่ยมีฝีมือนะคะ แต่ไม่มีโอกาส ซึ่งตลอดชีวิตผู้สูงอายุบางคนอ่ะไม่เคยได้รำเลย ขึ้นเวทีเลยไม่เคย แต่พอมาอยู่ตรงเนี้ยเขาได้กล้าแสดงออกและเขาภูมิใจทำให้ลูกหลานสนับสนุนด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาทาจิตใจทุกอย่างนะคะโรคที่มาจากผู้สูงอายุคือเรื่องจิตใจเท่านั้นถ้าจิตใจเข้มแข็งอารมณ์ดีโรคหายหมดโควิดเนี่ยระบาดหนักกลุ่มเรา 40 คนไม่มีท่านใดเป็นโควิดเลย 2 ปีที่ผ่านมา 63 และ 64 ไปสืบประวัติดูได้เลยค่ะ สมาชิกไม่มีใครเป็นโควิด เนื่องจากเราออกกำลังกายกันตลอด ถ้าเป็นช่วงโควิดเราก็จะใส่แมสแล้วก็มาซ้อมกันตามปกติ เพราะงานมีตลอดเลยค่ะ ก็เรียนจากวิดีโอกันไม่มีครูสอนจนกระทั่งมาติดต่อครูซึ่งเคยได้สอนเด็กๆมาเขาก็เป็นครูประจำที่โรงเรียนนะคะก็เลยตอนนี้ติดต่อให้มาสอนเฉพาะเสาร์อาทิตย์เขาก็ยินดีที่มาสอนผู้สูงอายุผลงานเป็นที่ประจักษ์มาเยอะก็ดูติดตามใน Facebook ได้ค่ะเรามี YouTube ชื่อชมรมพลเมืองผู้สูงอายุรักศิลปะและวัฒนธรรม ทีแรกใหม่ๆก็ยากนะคะเพราะว่าถามว่าซ้อมแล้วจะเอาไปทำอะไรซ้อมแล้วอยู่เฉยๆเหรอแต่เรามีสถานที่แสดงออกรองรับซึ่งอย่างที่กล่าวไว้ปีหนึ่ง20 กว่าเวที พอซ้อมเสร็จไปแสดงทำให้ผู้สูงอายุหรือสมาชิกของเราชอบมากแล้วก็ลูกหลานส่งเสริมสนับสนุนยินดีที่จะจ่ายเงินค่าเครื่องแต่งตัวค่าแต่งหน้าทำผมให้แก่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตามไปชื่นชมความสามารถของคุณพ่อคุณแม่ถึงขอบเวทีแต่ขอบอกก่อนว่าแต่ละเวทีที่ไปแสดงไม่ได้รับเงินเลยไปแสดงฟรีเป็นจิตอาสา ถ้าถามที่จริงได้ความสุข อายุป่านนี้แล้วเนาะเงินไม่สำคัญแต่ก็เป็นตัวฟันเฟืองที่จะทำให้ทุกอย่างขับเคลื่อนไปด้วยดีหนึ่งออกกำลังกายแล้วมีความสุขอารมณ์ดี เงินก็มันซื้อไม่ได้เรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุไปถามโดยส่วนใหญ่ไม่ต้องการเงินแล้วค่ะตอนนี้ต้องการความสุขต้องการแสดงออกต้องการให้สังคมยอมรับว่าเราก็มีฝีมือแต่ก็ไม่กล้าที่จะไปแสดงและไปขอรับเงินไม่ค่ะไม่เคยไม่มีนอกจากว่าเจ้าภาพจะช่วยค่ารถนะอะไรอย่างนี้เราก็ยินดีน้อมรับ ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยยอมรับกันหรอกค่ะเรื่องผู้สูงอายุเพราะเนื่องจากหนึ่งผู้สูงอายุจะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาคุกคามเพราะว่าร่างกายมันก็เสื่อมตามสภาพไปถูกต้องไหมคะก็ต้องเป็นภาระลูกหลานแต่ถ้าผู้สูงอายุเรามีรู้จักรักษาตัวเองดีรู้จักเข้าสังคมซะตั้งแต่เริ่มที่จะก่อนเข้าผู้สูงอายุตอนนี้ก็45นี่ก็เริ่มที่จะออกสังคมกันแล้วเนาะแล้วก็อย่าอยู่บ้านเฉยๆถ้าอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยทุกอย่างตามมาหมดแต่ถ้าเราออกนอกบ้านเราไปเจอสังคมเราไปเจอผู้ให้โอกาสเราผู้สูงอายุทำได้หมดอีกอย่างหนึ่งออกมาเจอเพื่อนฝูงเนี่ยอัลไซเมอร์ไม่มีความสามารถ คิดว่าไม่ด้อยกว่าคนที่ วัยรุ่นหรือเด็กหรืออะไรแต่สำคัญว่าทางสังคมจะให้โอกาสหรือเปล่าเท่านั้นเอง บอกแล้วทุกอย่างอยู่ที่ใจถ้าใจกล้าสักอย่างใจสู้ใจกล้าดิฉันนะคะพาเพื่อนรุ่นเดียวกันเขามุ่งแต่ทำธุรกิจอย่างเดียวหาเงินอย่างเดียวไม่รู้จักสังคมเสร็จแล้วถึงครั้งหนึ่งเขาไม่สบายเขาก็บอกว่าอยากจะทำอย่างเราซึ่งเอ้ยดูกี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิมแล้วก็ยังสุขภาพดีด้วยซึ่งต่างจากเขาซึ่งเงินท่วมหัวแต่ว่าต้องมานั่งรักษาตัวจิตใจเขาเครียดมากเรื่องงานแต่หาเงินเก่งเอาไปทำไมคะตายไปก็เอาเงินไปไม่ได้แต่ ที่เราอยู่ทุกวันนี้ความสุขต่างหากที่เราจะต้องทำให้มันมีความสุขทุกวันเราก็ไม่รู้ว่าเราจะจากกันตอนไหนยิ่งโควิดมานี่เพื่อนดิฉันหายไปหลายคนเลยค่ะเพราะว่าทำงานหนักแล้วก็เครียดแล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคโควิดแต่ทางกลุ่มครูวันสุขภาพแข็งแรงกันแทบทุกคนแล้วก็ไม่มีเลยเรื่องนี้เพราะเนื่องจากเราใช้วิชานาฏศิลป์ไทยเป็นนาฏศิลป์ยืดเหยียดกล้ามเนื้อซึ่งสามารถออกกำลังกายไม่แพ้ไทเก๊กไม่แพ้ของประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเขาดูแลระบบข้างในนาฏศิลป์ไทยเนี่ยแหละค่ะดูแลระบบข้างในได้ด้วยแต่ว่าเราอ่ะยังไม่มีการโปรโมตตรงนี้เท่านั้น ยืดเหยียดได้เหมือนไทเก๊กเลยค่ะประมาณแบบนี้แล้วก็สุขภาพดีหูเนี่ยต้องฟังเพลงปากต้องร้องสมองต้องคิดท่ามันไปทั้งระบบซึ่งเราอ่ะยังไม่ได้เน้นตรงนี้กันถ้าเราเน้นเนี่ย บอกตรงๆว่านาฏศิลป์ไทยเนี่ยช่วยเรื่องการออกกำลังกายของผู้สูงอายุแต่ที่ดีที่สุดคือได้แต่งตัวสวยได้แสดงความสามารถด้วยเราดีตรงนี้แล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วย ก็ต้องปรับตัวให้เข้าทันสมัยนะคะเพราะตอนนี้สื่อเป็นสิ่งสำคัญมากเลย รุ่นครูวันเนี่ยคอมพิวเตอร์ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีมามีก็ตอนที่เราวัยทำงานแล้วเนาะตอนรุ่นครูวันนี่62แล้วนะคะกว่าจะได้เรียนคอมก็40กว่าก็ต้องมาเรียนรู้แต่ถึงจะไม่ทันเด็กแต่ก็พอรู้บ้างแล้วก็ตอนนี้ทางกลุ่มครูวันทุกคนไม่มีใครไม่เป็นคอมค่ะเป็นหมดแล้วก็สามารถเรียนรู้เรื่องมีรายได้จากทางคอมพิวเตอร์ด้วยคือขายของออนไลน์แทบจะทุกคนเพราะทุกคนจะต้องมาแสดงออกซึ่งไม่มีรายได้แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะเจอเพื่อนแล้วก็ขายของออนไลน์ได้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็คือถ้ามีสังคมอ่ะทุกอย่างอ่ะถ้าคิดในเชิงบวกเนาะผู้สูงอายุเงินหาง่ายความสุขหาง่ายโอกาสที่จะไปเจอเพื่อนฝูงโอกาสที่จะไปข้างนอกเยอะแยะไม่มีวันหยุดอยู่บ้านหรอกค่ะถ้าอยู่บ้านเมื่อไหร่เรียบร้อยค่ะอ่อนเปลี้ยเพลียแรง ผู้สูงอายุเราอะนะคะอย่าคิดว่าเอาตัวเลขมาเป็นเครื่องกีดกั้นหรือว่ามาเป็นสิ่งปิดบังโอกาสของเรามันไม่ใช่เลยจิตใจเราต่างหากเราทำจิตใจให้สดชื่นเบิกบานทำให้สุขภาพเราแข็งแรงทุกอย่างอยู่ที่5อนะคะผู้สูงอายุย่อมรู้อยู่แล้ว5อมีอะไรแต่สำคัญที่สุดเรื่องอารมณ์และสุขภาพจิตถ้าเราทำสุขภาพจิตเราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้สู่โลกภายนอกเปิดโอกาสก้าวขึ้นไปสู่เวทีการแสดง แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ทุกอย่างดีหมดไม่ว่าสมองหรือร่างกายหรือว่าจิตใจ ทุกอย่างอยู่ที่จิตหมดอย่าเอาตัวเลขมาเป็นเครื่องวัดว่าผู้สูงอายุ อายุ 60 แล้วต้องปลดเกษียณต้อง early อยู่บ้านอย่านะคะโอกาสเรามีน้อยเราวัยใกล้ฝั่งอยากทำอะไรรีบทำเลยค่ะมันอยู่ที่ใจเท่านั้นใจจริงๆใจอย่างเดียวค่ะ